สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับการบวก การลบ และการคูณเมทริกซ์กับจำนวนจริง ว่าเขามีวิธีการอย่างไร ในการเรียนของวันนี้มันต่อเนื่องจากคาบที่แล้ว ซึ่งนักเรียนได้ฝึกทักษะในการบวก การลบ และการคูณเมทริกซ์มาบ้างแล้ว แต่วันนี้จะเป็นการนำทั้งสามส่วนมาประยุกต์ร่วมกัน ลองดูตัวอย่างต่อไปนี้นะคะ ตัวอย่างกำหนดเมทริกซ์ A เมทริกซ์ B และกำหนดเมทริกซ์ C มาให้ โจทย์ให้หาเมทริกซ์ สาม ซี บวก A ลบ B ก่อนอื่นนักเรียนต้องสังเกตก่อนว่า สาม เมทริกซ์นี้สามารถนำมาบวกหรือลบกันได้ไหมคะ บวกได้ไหมคะ ทั้งสามเมทริกซ์นี้สามารถนำมาบวกหรือลบกันได้ ทำไมมันจึงบวกหรือลบกันได้ เพราะทั้งสามเมทริกซ์นี้มีขนาดเท่ากัน โดยมีขนาดหรือว่ามีมิตินั้นเป็นขนาดสองคูณสองใช่ไหม มีสองแถวและสองหลักเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจะหาอย่างไร โจทย์บอกว่า สาม ซี บวก A ลบ B เราสามารถแยกทำทีละขั้นก็ได้ หรือจะทำทีเดียวก็ได้ แต่วันนี้ครูจะให้นักเรียนสังเกตว่าถ้าทำไปทีเดียวเลย จะมีวิธีการอย่างไร อ่ะ ลองสังเกตนะคะ ตัวแรกบอกว่า สาม ซี เราก็ใส่ สาม คูณกับเมทริกซ์ C ซึ่งคือ ศูนย์ สาม ลบหนึ่ง แล้วก็ สอง ใช่ไหมคะ อันนี้ สาม ซี บวกกับเมทริกซ์ A นักเรียนก็เอาเมทริกซ์ A มาใส่ เมทริกซ์ A คือ หนึ่ง ลบสอง สี่ แล้วก็ ศูนย์ จากนั้นเขาบอกว่า ลบกับเมทริกซ์ B ก็ใส่เครื่องหมายลบ แล้วก็เอาเมทริกซ์ B มาใส่ นั่นก็คือ ห้า สี่ สอง แล้วก็ หก อ่ะ ตอนนี้เราแทนค่าเมทริกซ์ลงมาเรียบร้อยแล้ว ขั้นต่อไปอยู่ที่กระบวนการหาคำตอบของเรา ถ้าเราไม่คูณหรือว่าบวกลบผิดพลาด เราก็จะได้คำตอบที่ถูกแน่นอน เห็นไหม สามคูณกับเมทริกซ์ เราทำยังไงกับสามล่ะ ก็เอาสามเข้าไปคูณแต่ละตัวใช่ไหมคะ สามเข้าไปคูณศูนย์ได้ ศูนย์ สามไปคูณลบหนึ่ง ติดลบ ติดลบไหม ติดลบเนอะ เพราะมีลบหนึ่งตัว สามคูณหนึ่งได้ สาม สามคูณสามได้ เก้า และสามคูณสองได้ หก อ่ะ ได้เมทริกซ์ สาม ซี มาแล้ว จากนั้นบวกตัวที่เหลือยังไม่ได้ทำอะไรมันเลยใช่ไหม ก็เขียนต่อท้ายไปเรื่อยๆ เขียนเหมือนเดิมไปก่อน อ่ะ ตอนนี้ครบแล้วเนาะ กลายเป็นเมตริกสามเมตริกแล้ว ไม่มีตัวเลขอะไรอยู่ข้างนอกเมตริกเลย จากนั้นเขาต้องการให้บวก เราก็ไปบวก เขาต้องการให้ลบ เราก็ไปลบ เพราะฉะนั้นเมตริกอะไรเป็นตัวตั้งอ่ะ เมตริกที่เป็นตัวตั้งก็คือเมตริกตัวแรกถูกไหมคะ นั่นก็คือ ศูนย์ เก้า ลบสาม แล้วก็ หก อ่ะ จากนั้นตัวที่สองเมตริกตัวที่สองบอกว่าบวก นักเรียนก็เขียนบวกต่อท้ายตัวเลขที่เราเขียนไปแล้วนะ เขียนต่อท้ายทั้งหมดเลย บวกด้วยเมตริกตัวที่สองใส่ให้ตรงตำแหน่งของเขา เขาบอกเป็นหนึ่งใส่หนึ่ง ตำแหน่งตัวต่อไปคือลบสอง ก็ใส่วงเล็บลบสอง แล้วก็สี่ แล้วก็ศูนย์ จากนั้นเขาบอกว่าทำไม ลบ นักเรียนก็ใส่ลบต่อท้ายไปอีกครั้งหนึ่ง ลบด้วยเมตริกตัวที่เหลือ ก็เอามาใส่ให้ตรงตำแหน่งเหมือนเดิม คือ ห้า สี่ สอง แล้วก็หก อ่ะ จากนั้นหาคำตอบในขั้นสุดท้ายแล้ว ขั้นสุดท้าย ศูนย์บวกหนึ่งได้ หนึ่ง หนึ่งลบห้าได้เท่าไหร่ ติดลบไหม ติดลบ สี่ ใช่ไหมคะ ต่อไปตัวข้างล่าง เก้าบวกลบสอง เก้าบวกลบสองเหลือเท่าไหร่ เหลือ เจ็ด เจ็ดไปลบออกอีกสี่ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือสาม ตัวบน ลบสามบวกสี่ เป็นหนี้สามบาท มีตังสี่บาท หักล้างกันแล้วเหลือเท่าไหร่ เหลือหนึ่งใช่ไหม หนึ่งไปลบสอง ติดลบไหม ติดลบ ลบเท่าไหร่ ลบหนึ่ง และตัวข้างล่าง หกบวกศูนย์ได้เท่าไหร่ ได้ศูนย์ อ่ะ โทษที หกบวกศูนย์ได้หก แต่หกลบหก ก็จะเหลือเท่าไหร่คะ เหลือศูนย์ หรือเรามองง่ายว่าศูนย์ไม่มีไม่เกี่ยวอะไรเลย ไม่มีค่าตัดทิ้งเลย หกลบหกก็จะได้ศูนย์ เราก็จะได้คำตอบของเมตริกตามที่โจทย์ต้องการ ตัวอย่างในข้อที่สองนี้ ยังคงกำหนดเมตริก A B C เป็นเมตริกเดิมเหมือนกัน โจทย์บอกให้เราหาลบสองคูณกับสองเมตริก A ลบเมตริก C แล้วก็บวกด้วยเมตริก B ข้อนี้ดูแล้วเหมือนจะหลายขั้นตอนเนาะ แต่เราก็ค่อยๆทำไปทีละขั้นตามรูปแบบในข้อแรกนะ ขั้นที่หนึ่งเขากำหนดลบสองนักเรียนก็เขียนลบสอง อย่าไปกังวลนะ เจอวงเล็บ เราใส่วงเล็บ เจอเลขสองใส่เลขสองอีกแล้วถึงสองตัวนี้แล้วนะสองตัวนี้ไปคูณกับอะไรสองคูณกับเมทริกซ์ A เราก็เปลี่ยนเพิ่มเป็นสัญลักษณ์เมทริกซ์ A เข้ามาเอาเมทริกซ์ A จากโจทย์ไปใส่ คือหนึ่ง ลบสอง สี่แล้วก็ศูนย์ปิดเมทริกซ์ จากนั้นเขาบอกลบใส่ลบลบกับอะไรลบกับเมทริกซ์ C ก็ใส่เมทริกซ์ C ลงไป ศูนย์ สาม ลบหนึ่ง สองอ่ะ ตรงนี้ ตรงนี้เราเพิ่งจะหมดแค่เมทริกซ์ C ใช่ไหมถัดจากเมทริกซ์ C เขามีวงเล็บใช่ไหมนักเรียนก็ต้องใส่วงเล็บลงไปด้วย จากนั้นบอกว่าต้องไปบวกกับใครอีก บวกกับเมทริกซ์ B อีกเอาใส่เมทริกซ์ B ห้า สี่ สองแล้วก็หกอ่ะ ตรงนี้ตั้งค่าเสร็จแล้ว ขั้นต่อไปหาคำตอบหาคำตอบ ลบสองข้างนอกยังทำอะไรไม่ได้จนกว่าเราจะหาผลลัพธ์ในวงเล็บอ่าในวงเล็บก่อนนะคะ ลบสองค้างไว้มีวงเล็บก็ใส่วงเล็บไว้ เอาสอง ถึงสองตัวนี้แล้วเอาเข้าไปคูณในเมทริกซ์แล้วนะ สองไปคูณกับหนึ่ง มันก็ไปอยู่ในเมทริกซ์แล้วใช่ป่ะสองคูณหนึ่งได้ สอง สองไปคูณกับสี่เป็น แปด สองไปคูณกับลบสองเป็น ลบสี่และสองไปคูณกับศูนย์ก็จะได้ ศูนย์ใช่ไหมคะปิดเมทริกซ์ตัวที่เหลือยังไม่ได้ทำอะไรเลยทำไงอ่ะ เขียนไว้เหมือนเดิมศูนย์ สาม ลบหนึ่ง สองปิดเมทริกซ์ปิดวงเล็บ บวกเมทริกซ์ตัวสุดท้ายห้า สี่ สอง หกอ่ะ ต่อไปในวงเล็บเราหาสำเร็จยัง ยังใช่ไหมเพราะฉะนั้นลบสองก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมเพราะว่าในวงเล็บยังไม่สำเร็จใส่วงเล็บ เมทริกซ์ที่เป็นตัวตั้งคืออะไร สอง ลบสี่ แล้วก็แปด ศูนย์ เขาต้องการให้เราเอามาทำไมคะตัวนี้ ต้องการให้เราเอามาลบ เราก็ใส่เครื่องหมายลบต่อท้าย ใส่ลบลบด้วยอะไรลบด้วยเมทริกซ์ตัวต่อไปก็คือศูนย์ก็ใส่ศูนย์ สาม ลบหนึ่งแล้วก็สองจากนั้นปิดอะไรปิดเมทริกซ์ปิดวงเล็บ บวกกับเมทริกซ์ตัวหลังคือ ห้า สี่ สอง หกอ่ะ เท่ากับ เท่ากับ ลบสอง วงเล็บยังมีอยู่ใช่ไหม ใส่วงเล็บ เจอเมทริกซ์ใส่เมทริกซ์สองลบศูนย์ได้ สอง ลบสี่ลบสามเป็นนี่สี่เป็นนี่สามกลายเป็นนี่เจ็ด ก็ติดลบเจ็ด ต่อไปลบกับลบเจอกันเป็น บวกใช่ไหมแปดบวกหนึ่งได้ เก้า ศูนย์ลบกับสองตัวนี้ก็ติดลบสองปิดเมทริกซ์ปิดวงเล็บ บวกกับเมทริกซ์ห้าสี่สองแล้วก็หก อ่ะต่อไป วงเล็บตัวนี้ ในวงเล็บเหลือเมทริกซ์เดียวแล้วเพราะฉะนั้นเราสามารถถอดวงเล็บออกได้แล้วแต่เราต้องเอาลบสองตัวนี้เข้าไปคูณทำไมคูณทุกตัวคูณสมาชิกทุกตัวในเมทริกซ์ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเมื่อนำไปคูณได้อะไร ได้อะไรคะตัวนี้ตัวนี้นะลบสองก็เริ่มไปคูณกับสองไปคูณกับเก้าตัวนี้นะอ่ะ ลบสองคูณสองได้ลบ สี่ลบสองไปคูณเก้าได้ลบ สิบแปด ลบสองไปคูณอะไรต่อ ลบสองไปคูณลบเจ็ดใช่ไหมคะ ลบสองคูณลบเจ็ดติดลบไหมไม่ติดและสองเจ็ดได้ สิบสี่และลบสองก็ไปคูณกับ อะไรอีกตัวหนึ่งลบสองตัวนี้ก็ต้องไปคูณกับลบสองอีกทีใช่ไหมลบคูณลบเป็นบวกสองคูณสองได้ สี่ บวกกับเมทริกซ์ ห้า สี่สองหก อ่ะ ใกล้สำเร็จแล้ว เรามาใกล้ ถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วต้องการนำไปบวก เมทริกซ์อะไรตั้งตัวหน้าใช่ไหมเขียนตัวหน้าไว้ก่อน เขาต้องการบวก เราก็ใส่เครื่องหมายบวกเข้าไปบวกเข้าไป บวกด้วยอะไร ห้า สี่สองหก เท่ากับ ผลลัพธ์สุดท้ายและลบสี่บวกห้าติดลบไหมคะ ไม่ติดลบลบสี่บวกห้าเหลือหนึ่ง สิบสี่บวกสี่ได้ สิบแปด ลบสิบแปดบวกสองติดลบไหมติดลบลบเท่าไหร่คะ ลบสิบหกใช่ไหม และสี่บวกหกได้เท่ากับสิบก็จะเป็นเมทริกซ์ที่เป็นคำตอบตามที่โจทย์ต้องการ เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ บอกเลยว่า มันค่อนข้างหลายขั้นตอน เพราะนั้นเมื่อหลายขั้นตอนเนี่ยถามว่าเราจำเป็นต้องใช้เทคนิคเดียวกันไหม ไม่จำเป็น นักเรียนบางคนอาจจะหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อนก็ได้ หาผลลัพธ์ในวงเล็บค่อยไปคูณกับลบสองได้ผลลัพธ์แล้วค่อยไปคูณกับบวกกับ b ก็ได้ แต่นักเรียนต้องระวังเรื่องกระบวนการนะคะ กระบวนการทางคณิตศาสตร์เป็นสิ่งสำคัญมาก ถ้ายังจำขั้นตอนไม่ได้เหมือนเดิมนะ กลับไปดู YouTube ในช่องของคณิตศาสตร์ by ครูกุ้ง ฝึกเรียนรู้เพิ่มเติมได้ด้วยตนเองนะคะ สำหรับคลิปนี้ในวันนี้ สวัสดีค่ะ